สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ชาแนล แล้วก็เอาผ้ามาเช็ดก่อน ทำความสะอาดก่อน ทาสี บักอายไปอีกเนี่ยพ่นนะคะ
สวัสดีนะท่าน อันนี้ก็ทำโครงสำหรับเตียงของคุณตาเสร็จแล้วนะท่าน อันนี้เนี่ยเป็นเตียงที่สวยมากเลยนะ สวยกว่าของน้องอาร์มนิดนึงนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมเปลี่ยนแบบใหม่ ของน้องอาร์มเนี่ยถักแบบแนวยาว ส่วนอันนี้ถักตามที่ผู้ใหญ่ใจดีแนะนำ แล้วก็ FC หลายๆท่านแนะนำว่าให้ถักแนวนี้มันจะได้เป็นมาตรฐานนะ ผมก็ทำตามที่ FC แนะนำนะฮะว่าถักเหล็กแนวนี้มันถึงจะโอเค มันน่าจะแข็งแรงกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มันยังร้อนอยู่
มันยังไม่หายร้อนเลย ไม่บอกเรา
อ่ะ เดี๋ยวจะเตรียมแปรงนะฮะสำหรับทาสีนะทุกท่าน เดี๋ยวจะเอาแปรงมาทาสี
จ้า
พอดีว่าลืมเอาอันนี้มานะท่าน ลืมเอาน้ำมัน
อ้าวตาน้ำมันในกระปุกน่าอะไรน่ะ
ไอ้นี่มา มันหมดแล้ว ลืมเอามา
ลองดูดิ
ลืมเอาทินเนอร์มานะท่าน เดี๋ยวไม่เป็นไร เราเพิ่งจะไปซื้อน้ำมันเบนซินมา เดี๋ยวเทเอาน้ำมันเบนซินสักนิดนึงก่อน เอาสักฝาหนึ่งพอให้ล้างแปรงถ้ามันแปรงมันใช้งานได้ก็โอเคอยู่ มันเป็นสูตรลับนะครับ ใช้น้ำมันเบนซินในการทำความสะอาดของแปรง นี่ผมไปเอาน้ำมันเบนซินมา แปรงมันก็จะ เหมือนโดนเทนเนอร์เลย มันก็จะอ่อนทันที เรียบร้อย แปรงอ่อนแล้ว เดี๋ยวไปเอาแปรงเครื่องอีกตัวมาเปลี่ยน จะได้เสร็จเร็วๆที่ราคา
ทำไมมันเปิดไม่ได้แล้ว ตาทำไมมันเปิดไม่ได้แล้ว
ได้อยู่
ทาเลยเหรอ ก็ไปใส่ผมให้เยอะจังเลยนะ โอ้ติม
ไอติมมาหมด โอ้วันนี้ไอติมมา เดี๋ยวกินขนมปังสักหน่อย
ติมมาแล้ว
บ้านแม่ไฟเขากินแล้วเปล่า
ยายติมนะ
มามามา
ซันเดย์ประมาณซันเดย์เหรอ
ก็ได้
ช่างรถไอติมก็มา เอาดับเครื่องเลย หนาวหมดเลย กี่อันสามอัน
ซันเดย์ประมาณเหรอ
สามอันหรือว่าสี่อัน
ซันเดย์เพิ่งตื่น
เอาอะไร
เปิดยังออกอันเหรอ
ผมเอาขนมปัง
ยำกัน
ฮะ
เดี๋ยวท่านเราเหมา
ยำ โรตยา
ไอติม
เอาเจอเธอจะมาจะนอนเนี่ย
ปังออก
เหมาไอติม 3-4 อัน เดี๋ยว
เอาไว้นอนกระเกิน
กินไอติมก่อนพักเบรก
ตัวเป็นทอดกันเนาะ
พักโฆษณา
สามอัน
ไม่มีไม่กินรถตัวหมดเลย
ขี่รถไปอีบักดิว
นี่ไปดิวสิหมอ จูเยอะเหรอ เออมีเบ็ดยายกิน หมักเบ็ด ยะ หมักเบ็ดเอง
ตาเอาแบบไหนตา
เออหมักเบ็ดยะ
มา
ขาดที่เจ้าคนเดียว
เอาเสื้อกัน
เมื่อเช้าอ่ะเจ้าเนี่ย
เนี่ยเด็
ดูจากโงเฮงแล้วนะ
กาไหนกันสนิมในกาไหนแหละ
เหมือนมีคนเรียกเขาว่าไอติมอยู่ตรงกุสุมาน
มันมีแต่สีน้ำตาลเลยค่ะ
ได้ยิน
กาไหนกระบื้น
แล้วก็เห็นด้วยแวบ
สีไหนกระมี
เหรอ
เจอแบบกัน
ๆเห็น
แหม
สนิมเอง
ด้วยแวบ
กาไหน
สงสัยผมจะดูดวงถูก ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
เมื่อเช้าเดาเอาว่าโงเฮงเหมือนมีคนเรียกอยู่กุสุมาน
แล้วก็มีนี่ด้วย
เฮ้ยไม่ใช่ผมยังไม่ได้ไปผมดูดวงเฉยๆ
ไม่ มันมีอยู่ที่หลังรถด้วย
เหรอ
เออ
เปิดนะสร้างอะไรนะอีเดอร์หมอ
อ๋อไม่ได้เลย
เอ๊ะจะว่าไง
โอ้ที่ซาวิไปเลย
เอา
จะไม่พอ
เมื่อเช้าแกเดินข้ามถนนนะทุกท่านผมก็เลยทักไปหน่อยนึงแกหันหลังมองไม่ทัน
เอาอะไร จะมองตอนร้องผมกลัวรถชน ก็เลยรีบรีบรีบข้าม
ไปกดเงินบอก
ไม่
ซื้อขนมปัง
ใช่ ซื้อปังซื้อครัว ว่าอยู่ จะเอาตู้กับข้าวไปไหนว่าอยู่
ว่าอยู่เห็นอยู่บ่
ว่าอยู่ต้องมานี่
โอ้หลอกไม่ได้
ต้องมานี่แน่ๆ คุณตาเอาไหนคุณตา
คุณตาเอาอะไร
เอาเดิมมันเด้อ จอต้อง
เหมือนเดิม 5 บาทของแก ผมด้วยเขาไม่กินเยอะ อามกินเปล่าอาม
นะ
บอกกินอีกแล้วบอก
ยกยิ้มเลยเนี่ย
ไม่มีการว่ากิน
อ่ะ
แต่ถ้าบอกกาแฟนี่รีบเลย
คุณลองปองหากี่ดิ
แต่ว่า
อามกาแฟ
อาม อันจะทื่นเยอะกาแฟอะ กาแฟนะไม่ต้องถาม
แล้ว
ต้มน้ำเองเลย
อืม
จอกเดียว เอ้ยจอกเดียวจับได้เลยเนาะ
อ้าวหนู หนูหนูหนู
โหเดี๋ยวมาเที่ยว
เจอดูมา
เอาอีกอันหนึ่ง
เอาไปเผื่อแก
เหมือนกันบอกเหมือนกันเลยถ้วย
เอาเหมือนกัน
เหมือนกัน เป็น
วันนี้ได้กินไปแล้วปกติแกมาก็ เรากลับแล้ว
เรื่องครับ
จะโมงแล้ว
ว่าดีแล้ว
โมงกว่า
บรรยากาศมันดี อากาศมันดี
แทรกมาโตเนื้ออ่อน
นิดนิด อากาศเราไปต่อดี
ของบัตรช่วย
อากาศเราไปต่อดีอีน่าอีน่าอีน่า อยู่ในเรื่องนี้
เรียกรถเออ
โอ้หอมโชยมาเลยเนาะ
นี่ม่วง เอาคุณตาเอาแบบเหมือนเดิมเนาะ
ครับ
เมาไอติมแล้วผมนี่
<laughs> มอยติน
กลิ่นโชยลมมาทางนี้อีก
หอม
ลืมเลย
ของหนูเอา ขนมปังเด้อ
เอา
เอาขนมปังให้ผมเลยนะครับ
เอาจักปังครับ
เอาเงินก่อน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ